สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแฟลตน้ำพองนะครับและวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมรายละเอียดของวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับซึ่งจะเป็นรุ่นเจริญพรบนนะครับผมซึ่งจะเป็นเนื้อชุดที่เป็นชุดธรรมดานะครับเพราะว่าชุดทองคำผมได้ทำการ ลงกล้องส่องพระไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งจะเป็น EP ก่อนหน้านี้นะครับผมส่วน EP นี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับผมซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับผมด้านหลังของยันอักขระด้านหลังมีความหมายยังไงนะครับผมจำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่นะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแฟลตน้ำพองแล้วก็ทีมงานได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม และต่อมานะครับผมก็จะพาทุกท่านมาดูรายละเอียดของเหรียญที่ไม่ใช่ชุดทองคำนะครับผมของเจริญพรบนนะครับผมเหรียญรูปไข่เจริญพรบนนะครับผม ของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับผมซึ่งจะประกอบด้วยนะครับ เนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำหลังยันนะครับสร้างเพียง199เหรียญนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเงินลงยาหลังยัน299เหรียญนะครับผม แล้วก็จะมีเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับหลังยันสร้างเพียง399เหรียญนะครับแล้วก็จะมีเนื้อนวโลหะหน้ากากเงินนะครับผมสร้างเพียง999เหรียญนะครับแล้วก็จะมีเนื้อ อันปาก้าลงยาหลังยันสร้างเพียง 1,199 เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองฝาบาทลงยาหลังยันนะครับผมลงยาหลังยันสร้างเพียง399เหรียญนะครับ และก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเนื้อทองแดง หลังยันนะครับผมสร้างเพียง 9,999 เหรียญเท่านั้นนะครับ และเราก็ได้ทราบจำนวนการจัดสร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเรามาดูรายละเอียดของเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับผมด้านหลังเป็นหลังยันนะครับสร้างเพียง199เหรียญนะครับ นี่นะครับเขาจะใส่ กันกระแทกนะครับกันกระแทกเพื่อที่ไม่ให้หน้ากากนะครับหน้ากากทองคำนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำนะครับ โดนนะครับนี่มีการแกะซีลลุ้นเบอร์แล้วนะครับแกะซีลลุ้นเบอร์ไปแล้วนะครับดูด้านในเลยนะครับ ด้านหน้านะครับตรงด้านบนนะครับจะเขียนชื่อรุ่นว่าเจริญพรนะครับผมเจริญพรและด้านล่างนะครับเขียนชื่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วก็มีด้านซ้ายนะครับจะเป็นปีพศนะครับที่จะสร้างเหรียญนะครับแล้วก็เป็นอายุนะครับผมอายุ77ปีนะครับผม สำหรับเหรียญเจริญพรบนหรือว่าเหรียญเหนือดวงเต็มองค์นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับจะเขียนว่าที่ระลึกฉลองพระประธานนะครับผมและด้านล่างจะเขียนว่าสวนสงฆ์จะเปะวัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งรายละเอียดอื่นๆจะมาอยู่ด้านหลังนะครับ ชื่อหลวงปู่จะอยู่ด้านหน้านะครับ รายละเอียดอื่นๆจะอยู่ด้านหลังนะครับผมและยันนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปตั้งแต่ชุดทองคำแล้วนะครับ ยันตรงด้านหลังนะครับเขาจะเรียกว่ายันคนสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียว หรืออ่านเป็นภาษาอีสานนะครับ คนสามหมู่บ้าน กินน้ำบ่อเดียวนะครับผมส่วนพระคาถา ยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนี่นะครับ หมายถึงว่า เป็นของดีทุกอย่างที่มารวมกันที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยโภคทรัพย์นะครับ ผมมหานิยม คงกระพันชาตรีแล้วก็มีสิ่งที่สำคัญนะครับ ผมเจริญก้าวหน้าไม่หยุดนะครับผม ถือได้ว่าเป็นยันสำคัญประจำตัวขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาเลยก็ว่าได้นะครับ โดยพระคาถาของยันยันนี้นะครับ แถวแรกจะอ่านว่า อุอะมะนะนะครับผมแถวที่สองจะอ่านว่า มะนะนะมะนะครับ และแถวที่สามนะครับจะอ่านว่านะมะนะมะนะครับผมแถวสุดท้ายนะครับจะอ่านว่านะอุอุนะนะครับผมคาถาที่ใช้เรียกทรัพย์นะครับผมเรียกทรัพย์รับโชคเลยนะครับสำหรับคาถาของหลวงปู่พระมหาศิลาหรือว่าคาถาพลิกดวงนะครับผมเขาก็เลยเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับของรุ่นนี้ว่ารุ่น เหนือดวงเต็มองค์นะครับผมสำหรับ เหรียญนี้เหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับผม ด้านหลังนะครับจะมีการต่อโค้ดนะครับเป็นโค้ดหยดน้ำนะครับอยู่ด้านขวามือนะครับผมและด้านล่างจะเป็นการต่อโค้ดรันหมายเลขนะครับผมซึ่งจะสวยจัดชัดเจนเลยนะครับ รายละเอียดของเหรียญจะมีเส้นสายฝนโอ้โหอย่างสวยงามเลยครับเหรียญนี้นะครับผม สวยมากๆนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำสร้าง 199 เหรียญครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับผมเป็นเนื้อเงินหลังยันนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงินหลังยันนะสร้างเพียง 200นะครับสร้างเพียง 299 เหรียญนะครับ เนื้อเงินลงยาหลังยันสร้าง 299 เหรียญนะครับผม ดูรายละเอียดด้านในเลยนะครับ ด้านหน้านะครับจะเหมือนกันทุกเหรียญเลยนะครับ จะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าพระใช้บล็อกเดียวกันนะครับสำหรับงานที่มีการลงยานะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีรายละเอียดการขุดผิวนะครับ ผมขุดผิวด้านหลังสวยมากๆนะครับ ด้านบนเขียนชื่อรุ่นนะครับ เจริญพรบนเหมือนกันด้านล่างเขียนชื่อหลวงปู่เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ด้านซ้ายพศ ด้านขวาจะเป็นอายุนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับ จะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ แต่จุดที่ต่อโค้ดจะต่างกันนะครับ เหรียญเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับผมเนื้อเงินลงยาน้ำเงินต่อโค้ดตรงด้านซ้ายมือนะครับผมเป็นโค้ดหยดน้ำสอสลาอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับผมแล้วก็มีตัวเลขอยู่ด้านล่างยันเหนือดวงหรือว่ายันจินดามณี หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับสำหรับภาษาอีสานนะคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับผม เหมือนกันโอ้โหเส้นสายฝนอย่างชัดเจนเลยนะครับรายละเอียดสวยงามมากๆนะครับสำหรับเนื้อเงินนะครับผมสร้างเพียง299เหรียญเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับผมเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นี้จัดสร้างเพียง399เหรียญเท่านั้นนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์399เหรียญนะครับ ด้านหน้ากล่องจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับด้านหน้ากล่องเหรียญรูปไข่รุ่นเจริญพรบนนะครับ พระครูประหลัดวชิระโสพลญาณ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทสวนสงฆ์แกปิวัดโพธิศาสตร์จังหวัดกาฬสินธุ์เนื้อเงินนะครับดูด้านในเลยนะครับ ด้านในนะครับผมนี่ครับจะเป็นการต่อโค้ดรันหมายเลขอยู่ด้านหน้านะครับต่อโค้ดรันหมายเลขอยู่ด้านหน้านะครับผมจะมีการต่อโค้ดสอสลาแล้วก็หยดน้ำอยู่ด้านขวาโอ้โห รู้สึกว่าเหรียญนี้จะเป็น โค้ดซ้อนหรือเปล่านะครับ โอ้โหรู้สึกว่าเหรียญนี้จะสวยมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเส้นสายฝนเห็นไหมครับเส้นขนแมว เห็นไหมครับคือธรรมชาติของเหรียญธรรมชาติของพระเครื่องนะครับผมด้านหลังจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ จะมียัน นะครับผมยันเหนือดวงนะครับแล้วก็มี ตรงนี้นะครับผมเขียนว่าที่ระลึกฉลองพระประธานนะครับผม จัดสร้างเพียง399เหรียญเท่านั้นนะครับถือว่าจัดสร้างน้อยมากๆนะครับน้อยสุดๆเลยนะครับสำหรับ รายการนี้นะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับผมเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ สวยมากๆนะครับ รายการต่อมานะครับจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับรุ่นเจริญพร จะเป็นเนื้อนวะนะครับเหรียญนี้ยังไม่แกะซีลลุ้นเบอร์นะครับ เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับสาเหตุที่เขาเอาตัวยันขึ้นด้านบนเพราะว่า มีหมายเลขอยู่ด้านหน้านะครับผมแล้วก็มีหน้ากากเงินนะครับเรามาแกะดูด้านในเลยครับ รายละเอียดด้านในนะครับผมนี่ครับผมด้านหลังโอ้โห เนื้อนวะนะพี่เนื้อนวะนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับผม หมายเลข จะอยู่ตรงด้านล่างเหมือนกันเลยนะครับ หมายเลขจะอยู่ตรงด้านล่างเหมือนกันเลยครับนี่ครับผมแล้วก็มีการต่อโค้ดอยู่ทางด้านซ้ายมืออยู่ตรงศอกเห็นไหมครับ อยู่ตรงศอกนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับผม เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงินสวยมากๆนะครับนี่ขอบตัวตัด โอ้ชัดเจนมากๆนะครับจำนวนการจัดสร้างชัดเจนสร้างน้อย แล้วก็มีการทำลายบล็อกอย่างชัดเจนนะครับสำหรับรุ่นนี้สวยมากๆนะครับพิธีพุทธาภิเษกที่สุดจะเข้มขลังเลยนะครับเสกทั้งหมด2วาระนะครับ สวยมากๆครับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่ สำหรับรายการเจริญพรบนหรือว่าเหนือดวงเต็มองค์นะครับ รายการต่อมานะครับผมรายการต่อมาจะเป็นเนื้ออาปาก้าลงยาแดงนะครับเนื้ออาปาก้าลงยาแดงโอ้โหพื้นกล่องจะเป็นกล่องสีเขียวนะครับนี่เนื้ออาปาก้าลงยาแดงยังไม่แกะซีลลุ้นเบอร์นะครับเนื้ออาปาก้าลงยาแดงเนื้ออาปาก้าลงยาแดงนะครับผมสร้างเพียง 1,199 เหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงของเหรียญเจริญพรบนนะครับเรามาดูรายละเอียดด้านในเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดด้านในนะครับนี่ครับผมสำหรับรายละเอียดด้านในนะจะเป็น นี่ครับเขาจะหัน ด้านหน้าขึ้นนะครับสำหรับงานลงยาเพราะว่าจะได้ ทำการ ตอกโค้ดหมายเลขด้านหลังนะครับผมนี่สวยมากๆนะครับสำหรับอาปาก้าลงยาแดงนะครับผม สวยมากๆนะครับ จะมีการลงยาจีวรด้วยนะครับนี่ ถือว่าละเอียดมากๆนะครับสำหรับทีมงานผู้สร้างนะครับผมแล้วก็โรงงานนะครับผม โรงงานที่ ลงยารุ่นนี้นะครับถือว่าสวยมากๆนะครับ เป็นงานขุดผิวด้านหลังนะครับเป็นงานขุดผิวด้านหลังนะ ขุดผิวด้านหลัง ดูด้านหลังของเหรียญนะครับ นี่ครับผม ด้านหลังของเหรียญนะครับ จะเป็นการตอกโค้ดเห็นไหมครับตอกโค้ดจะอยู่ด้านบนนะครับตอกโค้ดจะอยู่ด้านบนแต่ละจุดจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละจุดจะไม่เหมือนกันนะครับเหรียญนี้ตอกโค้ดตรงด้านบนนะครับเห็นไหมครับด้านบนของยันเหนือดวงนะครับส่วนหมายเลขจะตอกด้านล่างเหมือนกันเลยนะครับหมายเลขจะตอกด้านล่างนะครับตัวตัดอะไรเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าพระใช้บล็อกเดียวกันนะครับพระใช้บล็อกเดียวกัน รายการอาปาก้านะครับผม อาปาก้าลงยาแดงนะครับ สวยมากๆนะครับต่อมานะครับจะเป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาแดงนะครับพื้นจะเป็นสีส้มนะครับพื้นกล่อง นี่ครับสีเดิมๆนะครับกล่องนี้ จัดสร้างเพียง399เหรียญนะครับโอ้โหจำนวนการจัดสร้างน้อยมากๆนะครับน้อยมากๆนะครับจำนวนการจัดสร้างและตอนนี้นี่เนื้อนี้ก็ถือว่าหายากนิดนึงนะครับผมหายากนิดนึงนะ สำหรับเนื้อ ทองฝาบาท ลงยาแดงนะครับ ดูรายละเอียดด้านในเลยนะครับ รายละเอียดด้านในครับนี่ครับ ขออนุญาตวางกล่องนะครับ นี่ครับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับการขุดผิวโอ้โหสวยมากๆนะครับรายละเอียดนี่โอ้โห สุดจริงๆครับเห็นไหมครับยาจีวรสีส้ม อาปาก้านี้จะเป็นลงยาจีวรสีเหลืองนะพี่เห็นไหมครับจะต่างกันนะครับ สีของจีวรนี่จะต่างกันนะพี่ สีของจีวรจะต่างกันเลยนะครับนี่ครับผม มาดูรายละเอียดของเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทลงยาแดงนะครับผมนี่ครับ สวยมากๆนะครับ เนื้อทองฝาบาทลงยาแดง รายละเอียดด้านหน้าเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับเหรียญเจริญพรบนนะครับผม หรือว่าเหนือดวงเต็มองค์นี่ด้านบนจะเขียนว่าเจริญพรด้านล่างนะครับจะเขียนว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับพศ แล้วก็ อายุนะครับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับผม ด้านหลังจะเหมือนกันเลยนะครับเหรียญนี้จะมีการเห็นไหมครับจะตอกโค้ดอยู่ตรงด้านล่างครับอยู่ตรงด้านล่างยันหมายเลขก็จะอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ จะมีการ รันหมายเลขอย่างชัดเจนนะครับทุกเหรียญจะมี number อย่างชัดเจนนะครับเพื่อให้ยากต่อการปลอมแปลงนะครับสวยมากๆนะครับ และรายการสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเนื้อทองแดงสร้างเพียง 9,999 เหรียญที่สำคัญเป็นทองแดงผิวลุ้งคือลุ้งทุกเหรียญนะครับสวยมากๆนะครับสวยมากๆเหรียญนี้ ยังไม่แกะซีลลุ้นเบอร์นะครับ จะเป็นลักษณะกล่องจะเป็นพื้นสีฟ้านะครับผมดูด้านในเลยนะครับ ด้านในนะครับนี่ครับผมด้านหลังเขาจะโชว์ ตัวยันอยู่ด้านหน้านะครับเพื่อที่จะให้ลุ้นหมายเลขนะครับดูหมายเลขด้านหน้าครับ นี่ครับผมโอ้โห สวยมากๆนะครับ สวยมากๆนะครับ นี่รายละเอียดนะครับ ของเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ของเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ รายละเอียดถือว่าสวยมากๆนะครับ นี่คลาสสิกมากๆนะครับ ดูตรงหน้านิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ จะมีการต่อโค้ดนะครับผมฝั่งด้าน ซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ของหลวงปู่แล้วก็มีการลั่นหมายเลขอยู่ด้านล่างนะครับ ลั่นหมายเลขอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านหลังจะเหมือนกันเลยนะครับ กับเหรียญก่อนหน้านี้นะครับ ด้านหลังนี่จะเหมือนกันเลยนะครับ จะมียันเหนือดวงเหมือนกันนะครับ โอ้โหสวยมากๆนะครับผม สวยมากๆเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ
ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปลงกล้องส่องพระดูรายละเอียดวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทรุ่นเจริญพรบนนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจอยากเช่าหาวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ตามรายละเอียดข้างต้นเลยนะครับก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแฟลต น้ำพองและก็ทีมงานได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ